โรคสะเก็ดเงินห้ามกินอะไร 7 กลุ่มอาหารที่โรคสะเก็ดเงินควรห้ามกินและทำไมต้องห้าม 1. เนื้อสัตว์ประเภทเนื้อแดง อย่างเช่น เนื้อวัว เนื้อควาย เนื้อเป็ด เนื้อห่าน และเนื้อหมูติดมัน เนื่องจากมีไขมันที่ไม่อิ่มตัวสูง จะกระตุ้นการอักเสบค่ะ 2. อาหารทะเล อย่างเช่น กุ้ง กั้ง หมึก หอย ปลาที่ไม่มีเกล็ด อย่างเช่น ปลาโอ ปลาดุก เป็นต้น เนื่องจากอาหารทะเลนะคะ ส่วนใหญ่จะมีการแช่สารฟอร์มาลีน ซึ่งกระตุ้นอาการแพ้และการอักเสบได้ง่าย 3. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เนื่องจากแอลกอฮอล์มีผลทำให้หลอดเลือดขยายตัว ทำให้สะเก็ดเงินอักเสบนะคะ 4. อาหารหมักดอง เนื่องจากอาหารหมักดองจะมีเกลือและน้ำตาลเป็นส่วนประกอบค่อนข้างสูง จะกระตุ้นการอักเสบค่ะ 5. อาหารที่มีความมัน อาหารทอดอาหารมันนะคะ เนื่องจากไขมันสูงจะกระตุ้นการอักเสบของผิวหนังและสะเก็ดเงิน 6. อาหารแปรรูป อย่างเช่นโบโลน่า แฮม ปลากระป๋อง เนื่องจากอาหารแปรรูปจะมีการผสมโซเดียมและสารกันเสีย ซึ่งกระตุ้นการอักเสบของผิว 7. อาหารรสจัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค็มจัด เผ็ดจัด เปรี้ยวจัด หรือว่าหวานจัด จะกระตุ้นความร้อนและการอักเสบในร่างกาย ส่งผลต่อสะเก็ดเงินเช่นกันนะคะ จะเห็นได้ว่าอาหารแสลงมีผลต่อสะเก็ดเงินค่อนข้างมากเลยค่ะ หากต้องการรักษาอาการสะเก็ดเงินให้หายสนิท ควรหลีกเลี่ยงอาหารแสลงร่วมด้วยนะคะ หากมีความกังวลเกี่ยวกับอาการสะเก็ดเงิน สามารถปรึกษา Poonrada Yathai ได้เลยนะคะ